รถขุดยันม่าอัปเดตหน้าจอแสดงผลแบบสีขนาด 4.3 นิ้ว พร้อมระบบป้องกันการโจรกรรมแบบเข้ารหัสก่อนใช้งานรถขุด เพิ่มความปลอดภัยเมื่อจอดรถไว้หน้างาน และสามารถปรับตั้งระบบ AD โหมด เมื่อสวิตช์อยู่ตำแหน่ง on และไม่ได้ใช้งานเครื่องจักรเป็นระยะเวลา 4 วินาที รอบเครื่องยนต์จะลดเป็นรอบเดินเบาอัตโนมัติ ซึ่งช่วยลดทั้งปริมาณการกินน้ำมันและเสียงในเวลาเดียวกัน และเมื่อขยับคันโยกควบคุมเพื่อทำงานอีกครั้งรอบเครื่องยนต์จะกลับสู่รอบที่ตั้งไว้อัตโนมัติ Eco Mode เมื่อสวิตช์อยู่ตำแหน่ง on รอบของเครื่องยนต์จะลดลงเล็กน้อย และจะทำให้รถขุดประหยัดน้ำมันมากขึ้นอย่างน้อย 9%
รถขุดยันม่าร์เพื่องานก่อสร้างคุณภาพ
Yanmar.